กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านดิฉันนางสาวธรรมรัตน์เรืองบุญ
ดิฉันนางสาวชนกนันท์ คำแสน
และดิฉันนางสาวชัญชิดาวงศ์ราชค่ะ
มาจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าด้วยสารมิวซิเลจในเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ค่ะ โดย outline นะคะ เราจะแบ่งการพูดเป็นสี่หลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง บทนำ สอง วิธีการดำเนินงาน สาม ผลการดำเนินงาน และข้อสุดท้ายสรุปและอภิปรายผลค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ กล้วยเป็นผลไม้ของไทยออกผลได้ทุกฤดูกาลตลอดทั้งปี มีทั้งวิตามินซีและมีประโยชน์สูง จึงเป็นที่นิยมของทุกเพศทุกวัย เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยจึงสามารถมีรายได้ที่ค่อนข้างดีเพราะความต้องการของตลาดที่มากขึ้น โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าค่ะ เพราะเป็นกล้วยที่ปลูกง่ายและราคาไม่แพง แต่ปัญหาหนึ่งที่มักเกิดกับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยก็คือการที่กล้วยน้ำว้าสุกงอมก่อนถึงมือผู้บริโภค โดยกระบวนการสุกของกล้วยน้ำว้านะคะ ก็คือการหายใจและการสร้างเอทิลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเร่งให้เกิดการสุก การสร้างเอทิลีนในเนื้อเยื่อพืชนะคะ ต้องอาศัยพลังงานจากการหายใจและมีแก๊สออกซิเจนที่เพียงพอ นอกจากนี้นะคะ ยังขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง ประสิทธิภาพการสร้างเอทิลีนก็จะลดลง ดังนั้นการชะลอการสุกของกล้วยน้ำว้าให้ได้ผลดีก็คือการลดอัตราการหายใจและลดการสร้างเอทิลีนค่ะ กลุ่มพวกหนูนะคะ จึงทำการเคลือบกล้วยด้วยสารมิวซิเลจซึ่งมีคุณสมบัติเหนียวหนืดข้น จะไปลดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนไม่ให้เข้าสู่เนื้อเยื่อกล้วยทั้งภายในและภายนอก และป้องกันไม่ให้เกิดการคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ เพราะเหตุผลดังกล่าวนะคะ จึงเป็นที่มาของวัตถุประสงค์ ข้อ หนึ่ง เพื่อศึกษาการสกัดสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ ข้อ สอง เพื่อศึกษาการเปรียบเทียบการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าด้วยสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ ข้อ สาม เพื่อศึกษาค่าความหนืดของสารมิวซิเลจในเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ค่ะ โดยขอบเขตของการศึกษานะคะ โครงงานนี้ศึกษาการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้า โดยสกัดสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ที่มีอัตราส่วนเริ่มต้นใกล้เคียงกัน เพื่อศึกษาการยืดระยะที่ใช้ในการสุกของกล้วยค่ะ สมมุติฐานนะคะ สารมิวซิเลจในเมล็ดแมงลักมีประสิทธิภาพในการยืดอายุได้ดีกว่าสารมิวซิเลจในว่านหางจระเข้ค่ะ ในส่วนของตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้นก็คือสารมิวซิเลจในเมล็ดแมงลัก และสารมิวซิเลจในว่านหางจระเข้ ตัวแปรตามก็คือระยะเวลาในการสุก โดยวัดจากค่าความหวานของกล้วยน้ำว้า ค่าความเข้มสีของกล้วยน้ำว้า และเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักค่ะ ส่วนตัวแปรควบคุมนะคะ ก็คือชนิดของกล้วยน้ำว้า สถานที่ อุณหภูมิ และกล้วยน้ำว้าที่มาจากหวีเดียวกันค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ข้อ หนึ่ง สามารถสกัดสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ได้ ข้อ สอง สามารถเปรียบเทียบการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าด้วยสารมิวซิเลจในเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้ได้ค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ เวลาในการสุกก็คือจำนวนวันที่เก็บจากกล้วยน้ำว้าออกจากต้นกล้วย มีลักษณะเปลือกเหลืองทั้งหมดไม่มีรอยดำค่ะ ส่วนค่าความหวานนะคะ ก็คือหน่วยที่ใช้บอกความเข้มข้นของของแข็งที่ละลายอยู่ในสารละลาย เป็นเปอร์เซ็นต์น้ำหนักต่อน้ำหนักเวลาค่ะ การสูญเสียน้ำหนักนะคะ ก็คือน้ำหนักของผลไม้ผลไม้ในวันที่เริ่มต้นการทดลองและวันสุดท้ายของการทดลอง จากนั้นนะคะนำค่าที่ได้ไปคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือค่าความหนืด ความหนืดก็คือค่าที่ได้จากการคำนวณการทดลองโดยใช้ท่อและหย่อนลูกเหล็กค่ะ
ในส่วนของวิธีการดำเนินงานนะคะ เราจะมีการสกัดสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้และการศึกษาการศึกษาค่าความหวานและการศึกษาน้ำหนักค่ะ การสกัดมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักนะคะ หนึ่ง นำเมล็ดแมงลัก ยี่สิบห้ากรัมมาแช่ในน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ สอง นำไปปั่นในเครื่องปั่นเป็นเวลา หนึ่ง นาที สาม นำไปกรองแยกเมือกออกจากเนื้อเพื่อให้ได้สารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักค่ะ การสกัดสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้นะคะ หนึ่ง เราจะนำว่านหางจระเข้มาล้างให้สะอาด สอง เราจะปอกเปลือกว่านหางจระเข้ออกให้หมดค่ะ สาม นำเนื้อว่านหางจระเข้ ยี่สิบห้ากรัมมาปั่นในน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ สี่ กรองแยกเนื้อและจากเมือกด้วยผ้าขาวบางเพื่อให้ได้สารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้ค่ะ วิธีการตรวจสอบความหนืดของสารมิวซิเลจนะคะ หาความถ่วงจำเพาะของมิวซิเลจแต่ละชนิดโดยใช้ไฮโดรมิเตอร์จุ่มลงในสารค่ะ สอง นำไปหาความหนาแน่นของของเหลว สาม นำสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้เทลงในกระบอกตวงปริมาตร สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ สี่ หย่อนลูกเหล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ห้า ลูกลงในสาร บันทึกภาพขณะทำการทดลองเพื่อนำไป tracking ในโปรแกรม Tracker เพื่อหาความเร็วปลายค่ะนำความเร็วสุดท้ายของหยดทั้งห้ามาหาค่าเฉลี่ยความเร็ว และนำความเร็วสุดท้ายเฉลี่ยมาหาสัมประสิทธิ์ความหนืดค่ะ โดยทำวิธีเดียวกันกับว่ากับมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้ค่ะ วิธีทำการทดลองนะคะ หนึ่ง เราจะนำกล้วยทั้งเก้าลูกมาชั่งน้ำหนักและวัดค่าความหวานเริ่มต้นค่ะ สอง เราจะเคลือบกล้วยด้วยสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักเป็นจำนวนสามลูกค่ะ สาม ทำแบบเดียวกันกับกล้วยสามลูกโดยเคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้ค่ะ สี่ ใช้อีกสามลูกไม่เคลือบเพื่อใช้เป็นชุดควบคุมค่ะ ห้า สังเกตและบันทึกผลทุกวันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะ และหก สังเกตและบันทึกผลและวัดค่าความหวานในครั้งสุดท้ายค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นตารางเปรียบเทียบค่าความเข้มสี ค่าความหวานและน้ำหนักของกล้วยน้ำว้านะคะ เนื่องจากคณะผู้จัดทำคิดว่าการมองสีกล้วยด้วยตาเปล่า อาจจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนได้ จึงนำแอปพลิเคชันที่สามารถวัดค่าสีได้มาวัดค่ะ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบค่าสีในแต่ละวันกับวันแรกนะคะ ได้ผลดังตารางเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นค่าความหวาน พบว่าในวันสุดท้ายนะคะ กล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้มีค่าความหวานมากที่สุด รองลงมาคือชุดควบคุมนะคะ และที่น้อยที่สุดคือกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำหนักนะคะ น้ำหนักในวันแรกและวันสุดท้าย พบว่าเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักของกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้มีค่ามากที่สุดนะคะรองลงมาคือชุดควบคุมนะคะ และที่น้อยที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นตารางแสดงค่าความหนืดของสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักและว่านหางจระเข้นะคะ จากจากการทำการทดลองเพื่อหาค่าความเร็วปลาย แล้วนำมาคำนวณเพื่อหาค่าความหนืดพบว่าค่าความหนืดของเมล็ดแมงลักก็คือ สองจุดสี่ห้า คูณ สิบกำลังลบสี่ค่ะ ซึ่งมีค่ามากกว่าค่าความหนืดของสารมิวซิเลจที่ได้จากว่านหางจระเข้คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ สิบกำลังลบสี่ค่ะ ค่ะ จากกราฟแสดงค่าแนวโน้มของค่าสีของกล้วยน้ำว้านะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่ากล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้มีค่าการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดค่ะ ค่ะต่อไปเป็นแผนภูมิแท่งแสดงค่าความหวานและน้ำหนักของกล้วยน้ำว้านะคะ จากการเปรียบเทียบนะคะ ชุดที่มีค่าการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะคะ คือกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้ค่ะรองลงมาคือชุดควบคุมนะคะ และที่น้อยที่สุดคือกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักค่ะ ค่ะนี่คือภาพของการทดลองทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ เราก็สังเกตเห็นสีของเปลือกกล้วยได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าวันแรกและวันสุดท้ายแตกกันแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการสกัดสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลัก สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าได้ ซึ่งสารสกัดมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักมีประสิทธิภาพในการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าได้ดีได้ดีที่สุดนะคะ โดยมีค่าความหวาน แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บิต และมีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักร้อยละ แปดจุดเก้าสี่ ค่ะ รองลงมาคือชุดควบคุมนะคะ โดยมีค่าความหวาน เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ บิต และมีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักร้อยละ เก้าจุดสามศูนย์ ค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ กล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้มีประสิทธิภาพในการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าได้น้อยที่สุดนะคะ โดยมีค่าความหวาน สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บิต และมีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้ำหนักร้อยละ สิบสองจุดสามสี่ ค่ะ อภิปรายผลการทดลองนะคะ จากการทดลองพบว่าสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าได้ เนื่องจากสารมิวซิเลจมีองค์ประกอบที่เป็นสารเมือกนะคะ ให้ความคงตัว ซึ่งเป็นส่วนช่วยในการยืดระยะเวลาการสุกของกล้วยน้ำว้าค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบกับค่าที่วัดได้พบว่าชุดกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากเมล็ดแมงลักมีประสิทธิภาพในการยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้านะคะในระยะในระยะเวลา เจ็ด วันได้มากที่สุดค่ะรองลงมาคือชุดควบคุมและและที่น้อยที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าที่เคลือบด้วยสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากการทดลองสารมิวซิเลจจากว่านหางจระเข้ไม่สามารถยืดอายุการสุกของกล้วยน้ำว้าได้เมื่อเทียบกับชุดควบคุม เพราะว่าอาจจะมีสารออกฤทธิ์ตัวอื่นนะคะในว่านหางจระเข้ที่มีคุณสมบัติสมานแผลซ่อมแซมเซลล์ผิว กระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์จึงอาจทำให้กล้วยน้ำว้าสุกเร็วกว่าชุดควบคุมค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ